ชื่อเล่นเกตค่ะ อายุ 37 ค่ะ วันนี้มายุบโหนกตัดกราม V-line ค่ะ แล้วก็ยกคิ้วเดือนครึ่งค่ะ กรามจะเป็นแบบก็คือจะเป็นเหลี่ยมๆอยู่ค่ะ แต่ตอนนี้ก็คือเหมือนมันเป็น V shape ขึ้นมาค่ะ แต่ก่อนมันก็จะแถวนี้มันจะใหญ่ๆอะค่ะ แต่ตอนนี้มันเรียวเรียวลงเยอะเลยอะค่ะ มันก็จะบานๆมาก่อนนะคะ มันเป็น V ขึ้นมาค่ะ แต่ว่าก็ดีกว่าแต่ก่อนเยอะอะค่ะ ตรงคางเนี่ยค่ะ มันจะแบบเรียวเรียวขึ้นมากล้ายิ้มมากขึ้นค่ะ จากเมื่อก่อนไม่ค่อยมั่นใจค่ะ แต่ตอนนี้รู้สึกว่ามั่นใจเวลาคุยกับเพื่อนอะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่า หน้าเราเปลี่ยนไปอยู่นะอะไรเงี้ย รู้สึกเด็กลง มีคนทักว่าเด็กลงอะค่ะ คือพร้อมอะค่ะ อยากจะมาทำก็มาทำเลยนะคะ เพื่อแบบให้ความสุขกับตัวเองอะ มั่นใจค่ะว่าคือแบบได้ยินโรงพยาบาลเลอลักษณ์มานานมากค่ะ แล้วก็พอมาทำแล้วก็ดีอะค่ะ บริการหลายอย่างดีมากค่ะ แล้วก็สวยขึ้นค่ะ